พูดถึงเรื่องของ มอเตอร์ไซค์กับวัยรุ่นนี่นะคะคุณผู้ชมจะพาไปดูที่ชลบุรีกันหน่อยปรากฏว่าชาวบ้านที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะก็ร้องเรียนนักข่าวเข้ามาบอกว่าเนี่ยเมื่อช่วงเช้าเนี่ยประมาณ 7:30 นเนี่ยนะคะเช้าวันนี้เลย ประชาชนที่อยู่แถวแถวซอยเย็นสบายพัทยาใต้หมู่ 10 ตำบลหนองปลือจังหวัดอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเดือดร้อนมากเพราะว่ามีวัยรุ่นชาวต่างชาติ ในข่าวที่เขาส่งมาเนี่ยเขาบอกคล้ายชาวตะวันออกกลางที่พากันขี่มอเตอร์ไซค์วนไปวนมาอยู่ในซอยทำให้รถที่สัญจรผ่านไปมาเนี่ยต้องเลี่ยงย้อนกลับไปออกซอยอื่นบางคันคุณผู้ชมเบิ้ลเครื่องดังตลอดคืน จนแทบไม่สามารถข่มตาลงนอนได้แล้วก็มีการเก็บภาพวิดีโอเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะอย่างบางคลิปเนี่ยก็เก็บเอาไว้ได้ตอนช่วงเช้ามืดที่ผ่านมามีชาววัยรุ่นตะวันออกกลางแล้วเขาก็คาดการณ์กันนะว่าเอ๊ะเป็นชาวคูเวต
อืม
น่าจะเป็นชาวคูเวตกว่า50คนเนี่ยขี่เข้ามาในซอย นี่ดูนะเอะอะโวยวายเนี่ยคุณผู้ชมอ่ะเอาเสียงขึ้นมานิดนึงเนี่ยนะคะ
โอ้ทำทรงนี่
ตีอะไร เนี่ย วิ่งรถเสียงดังอ่ะไม่รบกวนชาวบ้านอ่ะ ไม่เห็นใจชาวบ้านไอ้สัตว์ มึงสงสารชาวบ้านนอนบ้างเหอะ ตีอะไร
ชาวบ้านเขาหงุดหงิดไง
ชาวบ้านพูด
ต้องขออภัยแต่คือแบบ
ชาวบ้านพูดแทนคนไทยไปแล้ว
จากใจเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเดือดร้อนรำคาญไม่รู้จะทำยังไงนะคะก็เลยอัดคลิปเอาไว้แบบนี้นะคะทีนี้เนี่ยพอมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้คุณผู้ชมปรากฏว่านะคะตอนที่มันมีการเอะอะโวยวายแตกตื่นกันเนี่ยนะคะ
อืม
มันก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นเพราะว่ามีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเนี้ยปรีเข้าไปชกต่อยกันอีกบางคนก็ห้ามปรามกันแล้วมันก็โกลาหลอลหม่านมอเตอร์ไซค์ที่คุณเห็นว่าคว่ำอยู่เนี่ยคือมันเขาตีกันนะชาวบ้านก็ด่าทอกันว่าฉันไม่รู้จะทำยังไงกับกลุ่มนี้แล้วนะคะปรากฏว่าก็ต้องจัดการด้วยการ อัดเป็นคลิปวิดีโอแล้วก็มอบให้นักข่าวช่วยนำเสนอเพื่อที่จะไปถึงนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยดูแลหน่อยเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีพฤติกรรมของวัยรุ่นต่างชาติที่ดูแล้วเนี่ยคึกคะนองไม่สนใจใครนะคะอายุเนี่ยก็อยู่ระหว่างสักประมาณช่วง 16-20 ปีนี่ลงพื้นที่แก้ไขให้หน่อยนะคะอันนี้ก็เป็นทุกข์ร้อนของชาวบ้านนะคะอยู่ที่ซอยเย็นสบายพัทยาใต้นะคะ
โอ้
อำเภอบางละมุงชลบุรี
ชื่อซอยอะไรนะ
เย็นสบายพัทยาใต้
อืมก็ขออยู่ยังเย็นเย็นยังสบายหน่อย
ตอนนี้ลมมันพัดมาเย็นแต่จิตใจไม่ค่อยสบายเพราะว่ามีวัยรุ่นกลุ่มนี้เนี่ยไปก่อเหตุอยู่
อ่า มาเบิ้ลเครื่องทำทรงกันอยู่
ใช่นะคะ
อืม
อีกทุกร้อนหนึ่งนะคะคุณผู้ชมจะพาไปดูเรื่องของเว็บพนันออนไลน์ดีกว่าคือเขามียูทูบเบอร์นะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับข่าวเด่นทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย